หลวงตาบอกแล้วอย่าออกแว้นตอนตี3 เปรตมันดุ
เอ้ยดีจังเลยนะวัยรุ่นเนี่ย
พี่มึง กูหิว ไปซื้อน้ำเต้าหู้ให้หน่อยดิ
ตอนนี้กูชื่อสเตฟาน ยามาโมโตะ เป็นลูกครึ่งเว้ย
แม่ครับ ไปเกิดใหม่เถอะนะครับ
<laughs> เอาดิ ต่อจากนี้เรียกกูว่าเขียว
พี่ทำให้เวลาที่เดินในนี้เร็วกว่าข้างนอกได้นะ เป็นไงบ้าง ตกใจไหมล่ะพวกมึง กลัวกันปะเนี่ย
<laughs> พี่เปรต ผมซื้อน้ำเต้าหู้มาให้ด้วยนะ อันนี้